สะเทือนวงการ โอ๋ประกาศลดสถานะสามีเหลือแค่คำว่าพี่น้องทำเอาแฟนๆที่ติดตามพิธีกรสาวอารมณ์ดีอย่าง โอ๋ภัคจีรา ต่างก็พากันใจหาย เมื่อโพสต์ล่าสุดที่เจ้าตัวได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมเป็นการแจ้งข่าวเรื่องสถานะชีวิตคู่ กับสามีนักธุรกิจอย่างเฟียส มัทุกร เมื่อต้นปีที่แล้ว ได้มีกรณีข่าวเมาส์จากเพจข่าวชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ว่า มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเลิกกันเงียบๆ แต่ยังทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ฝ่ายหญิงเป็นสาวมั่นทำงานไม่ค่อยลงรูปสามี แต่ถ้าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันคือสร้างภาพ ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้ว ซึ่งครอบครัวของโอก็ตกเป็นหนึ่งในรายชื่อข่าวลือดังกล่าว งานนี้สามีอย่างเฟียส มัทุกร ก็เลยจัดโพสต์ให้แบบแสบๆคันๆไปเลย แต่ล่าสุดข่าวลือ1 ปีนั้นกลายเป็นความจริง เมื่อทางด้านโอ๋ภัคจีรา ได้ออกมาเผยข้อความผ่านไอจีส่วนตัวระบุว่า ได้เปลี่ยนสถานะกับสามีเฟียสและไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆ โดยโอได้โพสต์ว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกัน โกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณป๊าม้า และพี่น้องครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณพี่เฟียสที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก ซึ่งงานนี้หลังจากโอได้โพสต์ข้อความนี้ออกไป ก็มีทั้งบรรดาแฟนคลับ และเหล่าเพื่อนร่วมวงการ แห่เข้ามาให้กำลังใจโอกันเต็มคอมเมนต์ในอินสตาแกรมเลยทีเดียว